สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้น การดูดวงในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมีน จะขอเน้นเฉพาะดาวตรีเทพทั้งสามดวงนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวพระราหู และดาวพฤหัส ส่วนการเคลื่อนย้ายดาวดวงอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้จากคลิปรายเดือนนะคะ ที่ลงไว้ให้ทุกเดือนนะคะ ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีมีน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ จะไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัส ดาวประจำตัวนะคะ ในภพลาภะ ที่หมายถึงโชคลาภความสำเร็จชาวราศีมีนนะคะ คุณก็จะมีดาวพระเกตุโคจรอยู่ในภพลาภะด้วย ดวงดาวก็จะส่งกระแสนะคะ มาถึงดาวประจำตัว และก็ดาวการเงินของคุณ ชาวราศีมีนคะ ตลอด หก เดือนนะคะ ที่เหลือของปีนี้ เรียกได้ว่าดาวการเงินของคุณจะไม่โคจรอยู่ในภพที่เสียหาย ก็ย่อมจะส่งผลนะคะ ให้การเงินนะคะ การหารายได้ของชาวราศีมีน จะมีความราบรื่น เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในคลิปนี้นะคะ ก็จะขอพูดถึงดาวตรีเทพทั้งสามดวงนะคะ ว่าเมื่อไปโคจรอยู่ในแต่ละราศีแล้วจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรบ้าง มาเริ่มจากดาวเสาร์กันก่อนนะคะ ดาวเสาร์นะคะก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพวินาศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ดาวเสาร์นะคะเข้ามาโคจรอยู่ในภพที่เสียหาย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ดาวเสาร์จะให้คุณมากกว่าให้โทษ แต่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดาวเสาร์กำลังจะโคจรถอยหลังดังนั้นนะคะ ชาวราศีมีน สิ่งที่คุณอาจจะหนีไม่พ้นนะคะ หรือว่ายังไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของความล่าช้า ที่จะมีเข้ามาในชีวิต อะไรก็ตามนะคะ หากที่คุณทำตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงเดือนตุลาคมนั้น มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง หรือมันอาจจะมีเหตุการณ์นะคะ ให้ต้องติดขัดอยู่ตลอด และชาวราศีมีนนะคะ คุณเองก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ อาจจะเจ็บป่วยได้ง่าย หลายคนนะคะก็อาจจะมีความเครียดสะสม คิดมาก คิดเยอะ บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจกับสถานการณ์รอบตัว สถานการณ์แห่งความล่าช้านะคะ ทั้งหลายนี้ มันจะค่อยๆคลี่คลายได้มากขึ้นนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป และหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้น โดยเฉพาะนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ดวงดาวส่วนใหญ่นะคะ จะไปโคจรรวมกันอยู่ในภพสุภะ ก็แปลว่านะคะ จะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตา จะมีชื่อเสียงนะคะ มีความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง เมื่อดวงดาวนะคะ มาอยู่ในภพวินาศก็แปลว่า ชาวราศีมีนนะคะ คุณจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณแบบลับๆ อาจจะเข้ามาคอยช่วยคุณแบบไม่เปิดเผยตัว หรือหากใครนะคะที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ อยากจะทำงานเกี่ยวกับงานต่างประเทศ ดาวเสาร์ก็จะส่งเสริมนะคะ เกื้อหนุนให้คุณประสบความสำเร็จในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดาวดวงต่อมานะคะที่จะพูดถึงนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีมีนก็คือดาวพระราหู และสำหรับดาวพระราหูนะคะ ก็ได้ย้ายมาทับลัคนาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ชาวราศีมีนนะคะ คุณก็ลองสังเกตตัวเองกันให้ดีนะคะว่าตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงประมาณกลางปีนี้ ชีวิตของคุณแย่ลงหรือว่าดีขึ้น และถ้าหากคุณนั้นนะคะ รู้สึกว่าชีวิตของคุณแย่ลงไปเรื่อยๆ ก็แปลว่าคุณเองจะต้องหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างได้แล้วนะคะ แต่ถ้าหากคุณนะคะ รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ ก็แปลว่า ปีนี้ดาวพระราหูโคจรมาให้โชคให้ลาภกับคุณ ก็แปลว่าหากคุณทำอะไรก็ตามนะคะ อยู่ในตอนนี้ ก็ขอให้คุณลงมือทำต่อกันได้เลย เพราะว่าดาวพระราหูจะเข้ามาหนุนส่งให้เจ้าชะตา คุณจะได้พบกับสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และถ้าหากใครนะคะที่คุณรู้สึกว่าตัวของคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ก็ขอให้รีบตั้งสติ ต้องดูแลสุขภาพจิตใจกันให้ดี เรื่องไหนก็ตามที่มันใหญ่มันสำคัญ คุณจะต้องขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่หรือจากคนที่คุณไว้ใจก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจผิด ดาวพระราหูนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศดังนั้นนะคะใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศอยากจะไปเรียนต่อก็ย่อมจะดีกับเจ้าชะตาดาวพระราหูโคจรมาทับลัคนาอะไรที่เจ้าชะตาเคยมีจะเปลี่ยนเป็นไม่มีก็ได้แต่ถ้าหากเคยไม่มีก็สามารถที่จะกลับมามั่งมีขึ้นมาได้เช่นกันดังนั้นนะคะถ้าหากคุณสามารถเอาชนะความโลภความหลงคุณไม่ทำผิดศีลธรรมและก็พยายามเปลี่ยนความท้อแท้ที่คุณมีอยู่นะคะให้กลายเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจก็จะกลายเป็นว่าดาวพระราหูที่เข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณก็อาจจะหนุนส่งให้เจ้าชะตาจะได้เปลี่ยนแปลงจะได้พลิกฟื้นจากไม่เคยมีให้กลายเป็นคนที่มั่งมีได้ หรือจากที่คุณเคยมีอยู่แล้วนะคะรวยอยู่แล้วคุณก็จะร่ำรวยมากกว่าเดิมก็ได้ และดาวอีกดวงนะคะที่จะพูดถึงนะคะก็คือดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณ ซึ่งตอนนี้นะคะก็โคจรอยู่ในราศีพฤษภภายใต้ภพสหัชชะและก็เนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะคะดาวพระราหูเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดส่วนดาวประจำราศีเกิดนะคะก็เข้ามาโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะก็แปลว่าในครึ่งปีที่เหลือจากนี้ไปคุณจะต้องพยายามแสวงหาโอกาสให้กับตัวเองจะต้องพาตัวเองนะคะไปพบเจอกับเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆเพราะสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะได้พัฒนาทักษะของตัวเองการติดต่อการเจรจาสื่อสารกับคนที่หลากหลายจะเป็นสิ่งที่จะสร้างโชคสร้างโอกาสให้กับคุณจะทำให้คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินรวมไปถึงวิธีการดำเนินชีวิต ชาวราศีมีนคะจากนี้ต่อไปคุณอย่าได้ปิดกั้นตัวเองเพราะว่าความโชคดีของคุณมักจะมาพร้อมกับสังคมและผู้คนที่คุณได้ใกล้ชิดและหากคุณนะคะได้ไปเริ่มต้นทำอะไรก็ตามอย่าได้คิดว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ในภายหลังแค่ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นอยากทำในสิ่งนั้นก่อนเมื่อคุณมีก้าวแรกที่เริ่มต้นนะคะเราก็จะได้พบเส้นทางใหม่ๆที่จะพาเราให้ไปไกลจากเดิมหากคุณเดือดร้อนคุณจะต้องขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่จากเจ้านายหรือว่าผู้คนรอบข้างรอบตัว ชาวราศีมีนคุณมีโอกาสจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ ภาพรวมดวงชะตานะคะของชาวราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ไป ดาวพฤหัสนะคะกับดาวเสาร์ดาวสองดวงนี้ก็ยังส่งผลในทางที่ดีให้กับเจ้าชะตา ก็จะเป็นจังหวะเวลาจะได้เดินทางจะได้เข้าสังคม จะได้เปลี่ยนสภาพบรรยากาศรอบตัว การที่คุณมีดาวพระราหูนะคะ ทับลัคนาราศีเกิด ก็ย่อมจะส่งผลเสียนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความลุ่มหลง ความมัวเมา หรือการตัดสินใจนะคะที่มันจะมีความผิดพลาดได้ แต่ใดๆก็ตามนะคะ ชาวราศีมีนคุณก็ยังมีดาวดวงเล็กๆนะคะ ที่จะยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี โดยเฉพาะดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวการเงิน ในหกเดือนที่เหลือนะคะของปีนี้นะคะ ดาวการเงินจะไม่โคจรเข้าสู่ภพเสียหาย นั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีเงินมีทองมีรายได้เข้ามา จะไม่ติดขัดลำบาก ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ภพราภะจะตีโกนมาถึงดาวการเงินดาวประจำตัวของคุณ ก็แปลว่าบุญกุศลที่คุณสร้างทำมา จะหนุนส่งให้เจ้าชะตาจะมีดวงเป็นเศรษฐีกันเลยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมีน ฝากติดตามดวงรายเดือนในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง และฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและก็มีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks นะคะ สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง